สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่องบุกอาณาจักรโลก 10000 ปี ทันทีที่ผู้นำของเผ่ายากาวนำเด็กผู้หญิงที่มีดวงตาสีฟ้าเข้ามาพบกับท่านแม่เฒ่า ท่านแม่เฒ่าที่เหมือนกับเป็นหมอผีของเผ่าเนี่ยนางก็ได้ทำนายอนาคตขึ้นมาในทันทีเลยนะว่าเด็กผู้หญิงที่มีดวงตาสีฟ้าคนนี้เนี่ยนางมาเพื่อบอกกับพวกเราถึงสัตว์ปีศาจสี่ขาพวกที่จะมาทำให้พวกเราชาวยากาวนั้นสูญสิ้นแต่พวกเจ้าไม่ต้องกลัวไปหลังจากการล่าในครั้งสุดท้ายมันจะบังเกิดนักรบผู้หนึ่งขึ้นมาและนางผู้นี้นางจะเป็นผู้หญิงของเขาพวกเขาทั้งสองคนจะนำเราไปสู่ชีวิตใหม่และพวกเราชาวยากาวก็จะไม่ต้องหิวโหยกันอีกต่อไปซึ่งนักรบที่ท่านแม่เฒ่าพูดถึงคนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนักรบตามคำทำนายคนนั้นเนี่ยเขาก็คือดีเลลูกชายเพียงคนเดียวของหัวหน้าเผ่ายากาวนั่นเองซึ่งไอ้คำทำนายที่บอกว่าชาวยากาวจะไม่ต้องหิวโหยกันอีกต่อไปเนี่ยดูเหมือนว่าหัวหน้าเผ่ายากาวเนี่ยเขาจะรอคำทำนายที่ว่าตรงนี้ไม่ได้เสียแล้วครับเพราะว่าแมมแมทหรือแมมมอสเนี่ยพวกมันก็เริ่มมาที่หุบเขาของชาวยากาวช้าลงเรื่อยๆและในบางทีบางครั้งเนี่ยฝูงแมมแมทพวกมันก็ไม่ยอมเดินทางมาที่หุบเขากันเลยด้วยซ้ำซึ่งถ้าให้ต้องรอคำทำนายที่ว่าตรงนี้มีหวังชาวยากาวทุกคนในเผ่าเนี่ยต้องอดอยากหิวตายกันทั้งเผ่าแน่ๆหัวหน้าเผ่าเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจออกไปหาดินแดนและแหล่งอาหารนั้นใหม่ครับโดยฝากหอกขาวกับลูกชายของตนเอาไว้กับทิกทิกบอกเจ้าจงสัญญากับข้านะว่าเจ้าจะไม่บอกเหตุผลกับใครที่ข้าจากไปในครั้งนี้และหลังจากที่หัวหน้าเผ่ายากาวนั้นจากไปทุกคนที่คิดว่าหัวหน้าเผ่าเป็นคนขี้ขลาดเนี่ยพวกเขาก็ได้ตราหน้าดีเลไปในตัวด้วยเลยครับว่าลูกชายของหัวหน้าเผ่าคนนี้เนี่ยจะต้องขี้ขลาดเหมือนกับพ่อของเขายากาวแน่ๆซึ่งก็แน่นอนครับว่าดีเลเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้ใครมาพูดดูถูกคุณพ่อของตนแบบนี้อยู่แล้วครับมันก็เลยทำให้ดีเลเนี่ยมักจะโดดเดี่ยวตัวคนเดียวเหมือนกับเอเวอเรสต์คนนี้เลยซึ่งทางเผ่าของเอเวอเรสต์เนี่ยพวกเขาก็โดนสัตว์ปีศาจสี่ขาฆ่าสังหารตายทั้งหมดเลยนะครับและก็ดูเหมือนว่าดีเลกับเอเวอเรสต์ในตอนนี้เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนจะเริ่มมีใจให้แก่กันและกันแล้วด้วยแล้วหลังจากนั้นพอเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายปีฤดูกาลแห่งการล่าในครั้งสุดท้ายเนี่ยมันก็มาถึงจนได้ครับฝูงแมมแมทนับสิบสิบตัวเนี่ยพวกมันก็ได้เข้ามาหากินในเขตของเผ่ายากาวนั้นเข้าซะแล้วนักล่าทุกคนฟังข้าให้ดีๆในวันวันนี้พวกเจ้าคนใดคนหนึ่งจะได้ครองหอกขาวหากพวกเจ้าคนใดคนหนึ่งสามารถสังหารแมมแมทนั้นลงไปได้ซึ่งการล่าของชนเผ่ายากาวเนี่ยพวกเขาก็มักจะออกล่ากันเป็นทีมนะครับและพอทิกทิกเขาเจอจ่าฝูงและทำให้พวกแมมแมทวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเข้าไปที่กับดักได้เท่านั้นแหละนะทีมอีกทีมที่เป็นฝ่ายดูแลเรื่องกับดักเนี่ยพวกเขาก็สามารถจับตัวจ่าฝูงตัวนี้นั้นเข้าจนได้แต่ด้วยความที่ไอ้ตัวจ่าฝูงตัวนี้มันก็มีแรงที่เยอะ มากๆเลยนะมันก็เลยทำให้กับดักของชาวยากาวตรงนี้เนี่ยไม่สามารถรั้งแมมแมทตัวนี้นั้นได้เลยครับและถึงแม้พวกเขาจะพยายามเกาะตะข่ายเพื่อจะหาทางหยุดแมมแมทตัวนี้เอาไว้ยังไงก็ตามนะแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาแต่ละคนจะทำอะไรแมมแมทตัวนี้ไม่ได้เลยครับช่วยข้าด้วยทิกทิกมือของข้าติดตะข่ายข้าเอามันออกไปไม่ได้และพอแมมแมทมันลากดีเลจนมาถึงตรงที่ลานแจ้งแมมแมทที่มันพยายามจะฆ่าดีเลเนี่ยมันก็ดันวิ่งเข้าไปโดนหอกแทงตายนั้นเข้าซะก่อนครับและมีเพียงทิกทิกผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเหล่าเพื่อนๆทุกคนที่คิดว่าดีเลเป็นคนฆ่าแมมแมทเนี่ยพวกเขาต่างก็พากันชื่นชมดีเลกันยกใหญ่เลยนะและนอกจากที่ดีเลคนนี้เขาจะได้ครอบครองหอกขาวที่เป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าแล้วดีเลคนนี้เนี่ยเขาก็ยังจะได้ครอบครองตัวของเอเวอเรสต์คนนี้นั้นไปอีกด้วยและในระหว่างที่ชาวยากาวกำลังสรรเสริญดีเลอยู่นั้นดีเลที่ไม่สบายใจกับเรื่องตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้เข้าไปพูดคุยกับทิกทิกในบ้านครับบอกข้ารู้ว่าท่านรู้ว่าข้าไม่ได้ฆ่าแมมแมทและถ้าหากว่าตัวข้ายอมคืนหอกขาวตัวของข้าก็ต้องคืนตัวของเอเวอเรสต์ด้วยข้าทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆทิกทิกท่านก็รู้ว่านางกับข้าเรารักกันทิกทิกที่ไม่พอใจตั้งแต่แรกนี่ก็แบบมันไม่ใช่วิถีของยากาวที่จะได้ครองหอกขาวจากคำลวงของเจ้ามันก็เลยทำให้ดีเลเนี่ยต้องยอมคืนหอกขาวให้กับทิกทิกไปครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอดีเลเขาบอกความจริงกับเอเวอเรสต์ไปเท่านั้นเลยนะเอเวอเรสต์ที่ผิดหวังและเสียใจเนี่ยนางก็ได้เดินลงไปในทันทีเลยและในคืนวันนี้เองพวกสัตว์ปีศาจสี่ขาตามคำทำนายเนี่ยพวกมันก็ได้บุกเข้ามาจับตัวของชนเผ่ายากาวครับดีเลที่เห็นพรรคพวกโดนบุกรุกนี่ก็แบบพยายามจะเข้าไปช่วยทุกคนนะแต่ว่าทิกทิกเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาห้ามดีเลเอาไว้ซะก่อนครับปล่อยไปก่อนดีเลเราช่วยพวกเขาไม่ได้หรอกในตอนนี้และหลังจากที่เอเวอเรสต์กับเพื่อนๆถูกพวกโจรค้าทาสจับตัวไปดีเลทิกทิกและคาเรนเนี่ยพวกเขาทั้งสามคนก็ได้สะกดรอยตามพวกค้าทาสพวกนั้นไปครับแล้วบาคูที่แอบตามมาด้วยเนี่ยเขาก็ได้มาขอร่วมทางไปกับทั้งสามคนตรงนี้ด้วยนะเพราะตั้งแต่ที่แม่ของบาคูเธอถูกฆ่าตายบาคูเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่เหลือใครในครอบครัวอีกต่อไปแล้วซึ่งในขณะเดียวกันเอเวอเรสต์เนี่ยเธอก็ได้ทิ้งเครื่องรางของดีเลเอาไว้ตามทางด้วยนะครับเพราะเอเวอเรสต์เนี่ยเธอก็มีความเชื่อเป็นอย่างมากเลยนะว่ายังไงซะดีเลเนี่ยเขาจะต้องตามมาช่วยเหลือตนจากกลุ่มนักล่ากลุ่มนี้แน่ๆส่วนทางแม่เฒ่าที่ผูกจิตเอาไว้กับการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยท่านแม่เฒ่านางก็เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับและนอกจากที่ท่านแม่เฒ่านางจะเห็นการเดินทางหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วท่านแม่เฒ่าคนนี้เนี่ยนางก็ยังสัมผัสได้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้อีกด้วยแล้วหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปหลายวันในที่สุดพวกค้าทาสพวกนี้เนี่ยพวกมันก็รู้จนได้ครับว่าเอเวอเรสต์เนี่ยกำลังทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อต้องการจะให้ใครสักคนเนี่ยสะกดรอยตามมาช่วยตนแน่ๆแล้วไอ้หัวหน้าคนนี้เนี่ยมันก็ได้ทำการลงโทษเอเวอเรสต์ไปครับโดยการเฆี่ยนตีมือของเอเวอเรสต์เพื่อต้องการจะให้เอเวอเรสต์เนี่ยทิ้งเครื่องรางของขลังพวกนี้ไปซะและพอดีเลและทุกคนสะกดรอยตามจนมาพบกับเครื่องรางของเอเวอเรสต์เข้าดีเลเนี่ยเขาก็เหมือนจะรู้ได้ในทันทีเลยครับว่าไอ้พวกปีศาจพวกนั้นเนี่ยพวกมันจะต้องรู้ทันเอเวอเรสต์เข้าแล้วแน่ๆและในระหว่างที่พวกค้าทาสมันกำลังตั้งแคมป์พักผ่อนกันอยู่นั้นในที่สุดดีเลกับทุกคนเนี่ยพวกเขาก็สะกดรอยตามมาทันจนได้ครับคืนนี้มันยังไม่เหมาะที่จะช่วยทุกคนดีเลเอาไว้รุ่งเช้าพวกเราก็ค่อยหาทางอื่นช่วยพวกเขาก็แล้วกันและพอรุ่งเช้าวันต่อมา ไอ้โลนคนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ทันได้ลวนลามเอเวอเรสต์คนนี้เลยครับเพราะว่าดีเลย์ของเราเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาช่วยเอเวอเรสต์เอาไว้ได้ทันเวลาพอดีเลยแต่ว่าดีเลย์เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้พาเอเวอเรสต์ถลบหนีออกไปได้ไกลเลยนะครับอยู่ๆไอ้พวกไก่ต๊อกยักษ์กินคนเนี่ยพวกมันก็ได้บุกเข้ามาไล่กินคนเข้าก่อนซะแล้วซึ่งจากเหตุการณ์ตรงนี้นอกจากที่ดีเลย์เขาจะช่วยเอเวอเรสต์และทุกคนเอาไว้ไม่ได้แล้วทิกทิกในตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมาโดนไก่ต๊อกเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเข้าไปอีกด้วยข้าขอโทษนะทิกทิกพวกมันจับตัวคาเรนและบาคูไปแล้วซึ่งก็แน่นอนครับว่าดีเลย์เนี่ยเขาก็ไม่ทอดทิ้งผู้ที่เลี้ยงดูตนมาอยู่แล้วครับดีเลย์เนี่ยเขาได้ทำเปลากทิกทิกที่บาดเจ็บไปด้วยด้วยหวังจะรักษาทิกทิกให้กลับคืนมาแข็งแรงดังเดิมอีกครั้งท่านรอข้าอยู่ที่นี่ก่อนนะทิกทิกเดี๋ยวข้าจะออกไปล่าหาอาหารมาให้กับท่านแต่ว่าดีเลย์เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ล่ากวางสักกะตัวเดียวครับเพราะดีเลย์เนี่ยเขาก็ดันตกลงไปในกับดักตรงนี้นั้นเข้าซะก่อนแล้วซึ่งไอ้กับดักตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่กับดักขังสัตว์ธรรมดาธรรมดาด้วยนะครับแต่ว่าไอ้กับดักตรงนี้เนี่ยมันก็มีเอาไว้ขังเสือเขี้ยวดาบตัวใหญ่ตัวนี้นั่นเองเล่นเอาซะท่านแม่เฒ่าที่เห็นทุกสิ่งอย่างเนี่ยถึงกับหวาดกลัวเสือเขี้ยวดาบตัวนี้นั้นเป็นอย่างมากและพอดีเลเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นเพราะฝนที่ตกลงมาดีเลที่เห็นเสือเขี้ยวดาบอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็พยายามจะปีนหนีขึ้นไปในทันทีครับแต่ด้วยความที่กับดักตรงนี้มันก็มีความชันมากๆเลยนะดีเลเนี่ยเขาจึงไม่สามารถที่จะปีนหนีขึ้นไปยังด้านบนได้ซึ่งการจะปีนหนีน้ำขึ้นไปยังด้านบนได้เนี่ยมันก็มีเพียงแค่ทางเสือเขี้ยวดาบที่ติดอยู่เท่านั้นครับดีเลเนี่ยเขาจึงคิดที่จะปิดชีวิตของเสือเขี้ยวดาบตัวนี้เพื่อจะปีนหนีไปแต่แล้วในที่สุดดีเลเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจเลือกจะช่วยชีวิตของเสือเขี้ยวดาบตัวนี้เอาไว้แทนครับอย่ากินข้าถ้าข้าปล่อยเจ้าเป็นอิสระตกลงนะและทันทีที่ดีเลยยกขอนไม้ที่ทับเสือตัวใหญ่ออกมาได้เท่านั้นแหละครับเสือเขี้ยวดาบตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันก็ได้เข้ามาดมกลิ่นของดีเลก่อนจะกระโดดขึ้นไปยังด้านบนครับแล้วหลังจากนั้นพอดีเลเขากลับมาถึงที่จุดตั้งแคมป์ดูเหมือนว่าอาการของทิกทิกในตอนนี้เนี่ยเขาจะดีขึ้นมามากๆเลยนะดูทางนู้นสิดีเลพวกเขาโดนพวกนั้นโจมตีแล้วแต่ว่าดีเลกับทิกทิกเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ยังไม่ทันได้กินกันจนอิ่มเลยนะครับชนเผ่านาโคที่โดนโจมตีก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาก็ได้บุกเข้ามาหวังจะจัดการกับทิกทิกและดีเลครับและทันใดนั้นเองเจ้าเสือเขี้ยวดาบตัวเดิมเนี่ยมันก็ได้บุกเข้ามาครับดีเลที่จำเสือเขี้ยวดาบได้เนี่ยก็แบบพูดออกมาอย่างรวดเร็วเลยนะบอกเจ้าต้องจำข้าได้สิเพราะข้าเป็นคนให้ชีวิตแก่เจ้าซึ่งก็แน่นอนครับว่าเสือเขี้ยวดาบตัวนี้เนี่ยมันก็จำดีเลได้อยู่แล้วครับเสือเขี้ยวดาบเนี่ยมันได้คำรามปกป้องดีเลกับทิกทิกเอาไว้ก่อนที่มันจะวิ่งหนีออกไปจากชนเผ่านาโคครับชนเผ่านาโคที่เห็นทุกอย่างนี่ก็แบบถึงกับตะลึงไปเลยแหละครับนี่เจ้าพูดกับเสือเขี้ยวดาบอย่างนั้นเหรอทิกทิกเนี่ยเขาก็ตกใจนะสิครับแล้วนี่เจ้าพูดภาษาของชาวยากาวได้ยังไงกันแล้วหลังจากนั้นในขณะที่ชาวนาโคกำลังเลี้ยงอาหารทิกทิกกับดีเลอยู่นั้นตัวหนังในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้แสดงให้เห็นว่าคนที่สอนภาษาชาวยากาวให้กับชาวนาโคเผ่านี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วเขาก็คือคุณพ่อของดีเลเองนะครับหลังจากที่คุณพ่อของดีเลเขาถูกจับตัวไป ผู้หยั่งรู้เนี่ยเขาก็ได้ทำนายอนาคตเอาไว้นะว่าคนที่สามารถพูดคุยกับเสือเขี้ยวดาบได้คนคนนั้นเขาจะเป็นคนมาปลดปล่อยพี่น้องทุกคนที่ถูกจับตัวไปพวกมันจับตัวทุกคนไปที่ภูเขาแห่งเทพเจ้าและไม่มีใครสามารถหนีรอดกลับคืนมาได้แต่ว่าเจ้าผู้ที่คุยกับเสือเขี้ยวดาบได้เจ้าจะเป็นคนนำพาพวกเราเข้าไปปลดปล่อยพวกเขาแล้วชาวนาโคเนี่ยพวกเขาก็ได้ส่งสารไปแจ้งข่าวยังเผ่าต่างๆครับว่าคนที่คุยกับเสือเขี้ยวดาบตามคำทำนายได้น่ะคนคนนั้นเขาได้เดินทางมาถึงที่ดินแดนแล้วแล้วทิกทิกเนี่ยเขาก็ได้บอกความจริงเกี่ยวกับพ่อให้กับดีเลได้ฟังครับว่าพ่อของเจ้าน่ะเขาแบกภาระหนักมากเลยนะหลังจากที่แม่ของเจ้านางได้ตายลงไปไม่เพียงแต่ตัวเจ้าเท่านั้นแต่พ่อของเจ้าเนี่ยเขาต้องดูแลทุกคนในเผ่าให้อยู่รอดพ่อของเจ้าเนี่ยเขาไม่อาจรอให้คำทำนายของแม่เฒ่ากลายเป็นจริงได้และพ่อของเจ้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้หนีไปแต่ที่เขาต้องไปเนี่ยเขาไปเพื่อจะค้นหาหนทางเส้นใหม่เพื่อจะช่วยพวกเราและหลังจากที่ดีเลสามารถรวมกองทัพจากชนเผ่าทุกเผ่าได้สำเร็จแล้วชนเผ่าทุกเผ่าเนี่ยต่างก็ได้รวมใจกันมุ่งหน้าไปที่พวกฝูงนกยักษ์ในทันทีครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพวกเขาก็มาไม่ทันฝูงนกยักษ์เสียแล้วครับเพราะว่าฝูงเรือใบในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ลอยลำออกไปนั้นก่อนซะแล้วแล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่กองเรือใบกำลังล่องเรือไปที่ภูเขาแห่งเทพเจ้าดูเหมือนว่าไอ้เจ้าหัวหน้ากองโจรคนนี้เนี่ยเขาจะแอบชอบเอเวอเรสต์คนนี้อยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นพอเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายวันในที่สุดดีเลเนี่ยเขาก็สามารถพาทุกคนเดินทางมาถึงที่ภูเขาแห่งเทพเจ้าจนได้ครับซึ่งไอ้ภูเขาแห่งเทพเจ้าตรงนี้เนี่ยมันก็คือพีระมิดที่กำลังก่อสร้างอยู่นั่นแหละครับชนเผ่าทุกเผ่าทุกคนรวมไปถึงแมมแมทเนี่ยต่างก็ตกเป็นทาสของพวกมันด้วยกันทั้งหมดเลยทุกชนเผ่าที่ถูกเกณฑ์มาเนี่ยถูกบังคับให้ทำงานก่อสร้างนั้นอย่างโหดเหี้ยมนี่พวกมันทำแบบนี้กับแมมแมทผู้ยิ่งใหญ่ได้ยังไงกันเนี่ยคาเรนเนี่ยเขาก็แบบพวกมันไม่ใช่มนุษย์อย่างพวกเราบาคูบางคนว่าพวกมันมาจากดวงดาวอีกบางคนก็ว่าพวกมันข้ามน้ำใหญ่มาตอนที่แผ่นดินจมลงสู่ก้นทะเลลึกซึ่งด้วยความป่าเถื่อนของพวกคนที่อ้างตนว่าเป็นเทพเจ้าเนี่ยนอกจากที่พวกมันจะใช้แรงงานทาสอย่างไม่มีปราณีแล้วไอ้พวกคนพวกนี้เวลาพวกมันไม่พอใจอะไรไอ้พวกคนเถื่อนพวกนี้เนี่ยพวกมันก็มักจะสังเวยทาสทิ้งไปทุกครั้งอีกด้วยและพอตกค่ำดีเลกับหัวหน้าเผ่านาโคเนี่ยพวกเขาก็ได้แอบเข้ามาภายในห้องขังทาสครับก็คือดีเลเนี่ยเขาก็จะมาพูดปลุกใจให้พวกทาสฮึดสู้นั่นแหละเพราะกองทัพที่ดีเลพามาเนี่ยพวกเขาก็มีจำนวนคนที่น้อยกว่ามากแต่ถ้าเหล่าทาสทุกคนรวมใจกันฮึดสู้กับดีเลคนนี้แล้วล่ะก็โอกาสที่ทุกคนจะชนะและเป็นอิสระได้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสมากขึ้นนั้นตามไปด้วยแล้วหัวหน้าของเหล่าทาสที่นี่เนี่ยเขาก็ได้พาดีเลมาพบกับผู้หยั่งรู้ครับชายตาบอดผู้นี้เนี่ยเขาเคยเป็นผู้รับใช้ให้กับเทพเจ้ามาก่อนแต่ว่าเขาเนี่ยหนีมาอยู่กับพวกเราเราก็เลยซ่อนตัวเขาเอาไว้ที่นี่แล้วผู้หยั่งรู้เนี่ยเขาก็ได้บอกกับดีเลไปครับว่าคนที่มีเครื่องหมายอูรูอันนาเท่านั้นจึงจะสามารถปิดชีวิตของเทพเจ้าได้ก็คือไอ้เครื่องหมายอูรูอันนาที่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็คือเครื่องหมายสัญลักษณ์ของนักล่านั่นแหละครับและคนที่มีเครื่องหมายอูรูอันนาที่ว่าตรงนี้นั้นเธอก็คือเอเวอเรสต์ของเรานั่นเองและก่อนที่ดีเลกับนาโคจะหนีออกไป ดีเลที่เห็นกำไลข้อมือเข้านี่ก็แบบถามกับผู้อย่างรู้ไปครับว่าท่านเนี่ยไปได้กำไลข้อมือแบบนี้มาจากไหนกันซึ่งไอ้กำไลข้อมืออันนี้เนี่ยมันก็คือกำไลข้อมือของคุณพ่อของดีเลเองนะครับแต่คุณพ่อของดีเลในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เสียชีวิตลงไปเสียแล้วและพอดีเลกับนาโคเดินเท้ากลับมาถึงที่ทางกองทัพพวกทหารผู้คุมเนี่ยพวกมันก็ได้ตามมาเจอกับกองทัพทหารของดีเลเข้าจนได้ครับและถึงแม้ทิกทิกเขาจะเข้าต่อสู้จนเอาชนะทหารพวกนี้ไปได้ก็ตามมานะแต่ท้ายที่สุดแล้วทิกทิกเนี่ยเขาก็ดันมาโดนคมดาบแทงเข้าไปที่ร่างนั้นเข้าจนได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าดีเลเนี่ยเขาก็มาช่วยทิกทิกเอาไว้ไม่ทันเสียแล้วครับทิกทิกเนี่ยเขาได้มอบหอกขาวให้กับดีเลเอาไว้ก่อนจะสิ้นลมหายใจตายลงไปต่อหน้าของดีเลคนนี้ทางด้านพวกเทพเจ้าในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกมันจะรู้เข้าซะแล้วล่ะครับว่าเอเวอเรสต์คนนี้เนี่ยเธอก็มีสัญลักษณ์ของนักล่าติดตัวมาด้วยเช้าวันต่อมาหลังจากที่ดีเลและกองทัพแจ้งข่าวกับทุกคนว่าจะบุกในวันวันนี้หลังจากที่ผู้นำเหล่าทาสแจ้งข่าวข่าวนี้ออกไปให้กับทุกคนได้ทราบกันแล้วดีเลเนี่ยเขาก็ได้ทำการเปิดฉากยั่วให้จ่าฝูงของช้างแมมแมทเนี่ยฮึดสู้นั้นก่อนเลยครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอจ่าฝูงแมมแมทมันฮึดสู้ขึ้นมาเท่านั้นแหละนะเหล่าทาสทุกคนเนี่ยต่างก็พากันลุกฮือเข้าเปิดศึกกับพวกคนเถื่อนในทันทีเลยทุกคนเนี่ยได้ช่วยกันสังหารและต่อสู้กวาดล้างไอ้พวกคนเถื่อนพวกนี้ให้มันตายให้สิ้นซากไปซะแล้วหลังจากนั้นพอดีเลนำทาสทุกคนยึดอาณาจักรของเทพเจ้าได้สำเร็จแล้วไอ้เทพเจ้าที่มันรู้ดีว่าคงจะสู้อีกต่อไปไม่ไหวแน่ๆเทพเจ้าเนี่ยมันก็เลยต่อรองกับดีเลไปครับบอกถ้าดีเลยอมหยุดและยอมกลับไปแต่โดยดีเทพเจ้าเนี่ยมันก็จะยอมคืนเอเวอเรสต์ให้แบบเป็นๆครับแต่ถ้าดีเลยยังคงดื้อดึงไม่ยอมหันหลังกลับไปแต่โดยดีแล้วล่ะก็เทพเจ้าเนี่ยเขาก็จะทำการสังหารเอเวอเรสต์ทิ้งพร้อมกับชาวยากาวทุกคนทิ้งไปอีกด้วยแต่ว่าดีเลของเราเนี่ยเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วครับแล้วชนเผ่าอื่นๆล่ะพวกเจ้าจะทำยังไงกับพวกเขาและพอเทพเจ้ามันบอกว่าพวกทาสที่เหลือที่ไม่ใช่ยากาวเป็นทรัพย์สมบัติของมันเท่านั้นแหละครับดีเลด้วยความโมโหเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจโยนหอกเข้าไปสังหารเทพเจ้าในทันทีเลยนั่นยังไงล่ะท่าแท้ของพวกมันมันไม่ใช่เทพเจ้าพวกมันแหกตาพวกเราซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอทาสทุกคนได้ยินเช่นนั้นเนี่ยพวกเขาต่างก็พากันวิ่งเข้าใส่อย่างไม่ลังเลเลยนะเหล่าทาสทุกคนที่โกรธแค้นเนี่ยพวกเขาได้ช่วยกันเผาทำลายและต่อสู้จนสามารถโค่นล้มอาณาจักรคนเถื่อนลงไปได้ในที่สุดครับแต่ว่าดีเลกับเอเวอเรสต์เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ยังไม่ทันได้สมหวังกันเลยนี่สิครับเพราะไอหัวหน้ากองโจรคนนี้เนี่ยเขาก็ได้ยิงคันศรใส่เอเวอเรสต์เข้าไปเต็มๆเลยและหลังจากที่ดีเลปิดชีวิตของไอ้โจรเถื่อนคนนี้ลงไปด้วยความโกรธแค้นดีเลที่กำลังโศกเศร้าเพราะเสียคนรักไปเนี่ยจู่ๆดีเลเนี่ยเขาก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาครับใช่แล้วครับท่านแม่เฒ่าที่ผูกจิตเอาไว้กับภารกิจตรงนี้เนี่ยนางก็ได้แลกชีวิตของนางให้กับเอเวอเรสต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านแม่เฒ่าน่ะยอมสละชีวิตของตนให้กับเอเวอเรสต์เพื่อต้องการจะให้เอเวอเรสต์คนนี้เนี่ยกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมอีกครั้งแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ดีเลพาเหล่าทาสทุกคนสยบพวกเทพเจ้าจอมปลอมนั้นลงไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้เนี่ยมันก็เป็นไปตามคำทำนายทั้งสิ้นเลยครับหัวหน้าชนเผ่านาโคเนี่ยเขาได้ให้เมล็ดเพาะปลูกพืชผักกับดีเลและดีเลเนี่ยเขาก็ได้นำความสุขและความสงบกลับคืนมาให้กับชนเผ่ายากาวอีกครั้งแล้วหนัง ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องบุกอาณาจักรโลกหมื่นปี ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ